Microsoft เนี่ยเขาพยายามที่จะเอาเทคโนโลยีของ
อืม
Generative AI อย่างที่ผมเล่าไป เข้ามาประยุกต์กับ tools ต่างๆที่เขามีอยู่แล้ว เช่น Word Excel PowerPoint อะไรต่างๆ แต่ว่าบอสก็เคยใช้แบบอ่า ChatGPT สี่ ให้แบบว่ามันแบบช่วยเขียนสูตร Excel อะไรพวกนี้มาค่อนข้างจะ work เลย
พี่เต้รู้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่รู้
ผมขอแนะนำประกันสุขภาพดีๆ เพียงคุณ search easy sunday dot com แล้วคลิกซื้อประกันออนไลน์ เลือกรูปแบบประกันและแผนความคุ้มครองที่เหมาะกับคุณ จะชำระเบี้ยก็ง่าย มีให้เลือกหลากหลายช่องทาง หากมีโค้ดส่วนลดก็สามารถกรอกได้เลย ที่สำคัญ Sunday เราออกอีเวนต์อยู่เรื่อยๆนะครับ ใครไปเจอเราได้รับโค้ดส่วนลดแน่นอน ซื้อประกันกับ Sunday ว่าง่ายแล้ว การดูแลของเราสะดวกและง่ายยิ่งกว่า ด้วย Jolly Super App ให้คุณเคลมได้ผ่านแอป เจ็บป่วยตอนไหนก็ปรึกษาแพทย์ออนไลน์และรอรับยาที่บ้านได้เลย มาทำชีวิตให้ง่ายในราคาที่ใช่ไปกับประกัน Sunday นะครับ
Thanks God it's Sunday.
อาทิตย์นี้มีเรื่องเล่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TGIS Thank God it's Sunday อี พี ที่ สามสิบเจ็ด Part สองนะครับ
อ๋อ ครับผม
เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึง AI Chatbot อีก สอง ตัวที่ยังไม่ได้พูดถึง ตัวแรกเลยเนี่ยมาจากค่ายของ Microsoft ชื่อ Copilot เคยได้ยินใช่ไหมครับ Copilot Copilot คืออะไรครับบอส
อ๋อ Copilot เนี่ยก่อนอื่นต้องเท้าความไปก่อนเลยเนาะว่าผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยจะเคยยินข่าวว่าบริษัท Microsoft นะครับเข้าซื้อกิจการของ OpenAI นะครับนี่ก็เป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่
อืม
Microsoft เนี่ยเขาพยายามที่จะเอาเทคโนโลยีของ
อืม
Generative AI อย่างที่ผมเล่าไปเข้ามาประยุกต์กับ tools ต่างๆที่เขามีอยู่แล้ว เช่น Word Excel PowerPoint อะไรต่างๆแต่จริงต้องขอออกตัวกันเลยว่าจริงส่วนตัวผมเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้
อ๋อ
advance ในเรื่องของ Copilot มากเรื่องโดยแบบสายงานอาจจะไม่ได้ลงลึกเรื่อง tools พวกนี้นะครับแต่ว่าโดยโดยเนื้อความคร่าวๆเนี่ยก็คือเอาตัว Generative AI เนี่ยเข้ามา work กับ tools ต่างๆของ Microsoft นี่แหละ
เท่าที่ได้ยินมาคือไม่ได้ไม่ไม่เคยใช้เหมือนกัน เขาบอกว่ามันมีการชาร์จเงินประมาณ สามสิบ เหรียญสหรัฐต่อคนต่อ user ต่อเดือน เพื่อมาใช้ e Copilot เนี่ย
เป็น subscription
อ่าเป็น subscription สำหรับ Microsoft สามหกห้า เหมือนเวลาคุณอาจจะอยากทำงาน Word อยู่ แล้วก็อยากจะให้ analyze ข้อมูลอะไรบางอย่างของ Excel แล้วมาลง Word เลยอะไรเงี้ยคุณก็คุยกับ AI แล้วก็ให้ไปหยิบจับตุ๊ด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 มาลงอะไรเงี้ยส่วนตัวยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ถ้ามีใครเคยใช้ก็ บอกบอกหน่อยคือเราเราก็คงไม่ไม่ได้กล้าขนาดนั้นนะเราก็ยังคงไป Excel เองอยู่ดีเพราะเรากลัว
ถึงบอสไม่เคยใช้แบบพวก Copilot ตรงๆนะครับแต่ว่าบอสก็เคยใช้แบบอ่า
อ่า
ChatGPT สี่ ให้แบบว่ามันแบบช่วยเขียนสูตร Excel อะไรพวกนี้มาค่อนข้างจะ work เลย
พี่เต้รู้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่รู้
อ๋อที่งานที่เสร็จเร็วๆก็อย่างงี้
เสร็จเลยพวกนี้เลยแต่ว่าถูกนะผมเช็คแล้วว่า
อ๋อพวกนี้เลย แล้วเวลาเขียนโค้ดอะก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
แล้ว deploy ก็เหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นครับแต่ก็ต้องให้อ่ามนุษย์ไปเช็คด้วยอย่างที่พูดไปเนาะบางทีเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ error เหมือนกันเราก็อาจจะต้องลอง cross check ว่าเอ้ยตัวเลขมัน make sense หรือเปล่า
โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวสุดท้ายกันก่อน ตัวสุดท้ายเนี่ยเราชื่อว่า Claude ทรี นะครับ
อืม
ซึ่งตัว Claude ทรี นะครับ มันคือผลิตมาจากบริษัทชื่อ Anthropic เขาเป็นสตาร์ทอัพเกี่ยวกับ
อืม
Generative AI โดยเฉพาะ ซึ่งก่อตั้งโดยทีมงานเก่าของ
อืม
ChatGPT นั่นแหละ
อ๋อ
โดยจะมีคุณ Dario Amodei เป็น founder และ ซี อี โอ แล้วก็มีมี co-founder คนอื่นอีกมากมายที่ตามคุณ Dario เข้ามาทำงานด้วยเนี่ย ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมที่ผิดผลิต จี พี ที เวอร์ชันสอง จี พีที
อืม
เวอร์ชันสามอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ
ซึ่งไอตัว Claude ทรี เนี่ยมันมาเป็นบรรทัดฐานใหม่ของตัว Generative AI ที่ทำให้มันไม่เหมือนเดิม ซึ่งเขาจะแบ่งออกเป็นรุ่นย่อยนะครับ คือตัวแรกชื่อ Haiku นะครับ ซึ่งเป็นมีความสามารถประมาณ จี พี ที สามจุดห้า
อืม
ตัวที่สองชื่อ Sonnet คือใกล้เคียง จี พี ที สี่ ละ ส่วนตัวสุดท้ายคือ Opus เนี่ยมีความสามารถเหนือกว่า จี พี ที สี่ ขึ้นมาอีก
อ่า
ประมาณ Gemini หนึ่งจุดศูนย์ Ultra อะไรประมาณนี้
อืม
แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กัน เราจะมีโจทย์ให้ AI สามตัวนี้
อืม อืม
เดี๋ยวเราจะมาลองคีย์เข้าไปดูที่ว่ามันจะตอบมาว่าอะไร มาลองเลยดีกว่า ไปครับ
โอเค
โอเค เราได้ คำสั่งแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่ ผมอยากรู้เหมือนกัน ผมถามว่าผมจะขายประกัน ให้เดือนละสิบล้าน ออนไลน์ยังไงดี How to sell health insurance online for ten million Thai บาท per month in Thailand มาโหต้องอ่านเลยไหมเนี่ย ยาวๆ นี่วิทยานิพนธ์หรือเปล่าครับเนี่ย อันนี้ของ Google Gemini นะครับ คืออ่านมาค่อนข้างจะ high level นะ เหมือนสัมภาษณ์สัมภาษณ์ตำแหน่งที่ถามคำถามไปแล้วเขาก็ตอบมากว้างๆคือมันไม่ผิดหรอก
อ๋อ
แต่มันไม่ลึก
โอเค
อันนี้คือความความรู้สึกแรกนะ คืออ่านเนี่ยก็ลองอ่านดู Data Security มีเรื่อง Online Marketing มีเรื่อง Social Presence Content Marketing มีต้องดู Regulation กับ โอ ไอ ซี โน่นนี่นั่น อ่ะ โอเค เท่าที่ดู Google ผมให้กลางๆแล้วกัน ดู Copilot ดิคำถามเดียวกันนะครับ คือสมมติถ้าคุณอยากจะขายประกันสุขภาพได้เดือนละสิบล้านเนี่ย ต้องทำยังไงครับเนี่ยหนึ่ง understand the market ต้องมีความเข้าใจ market จะต้องมีการวิเคราะห์ตลาดโอ้โหกว้างพอเลย
กว้างกว่าอีก
อันที่สองต้องมี license ในการขาย โอเค ข้ามไปเลย รู้อยู่แล้ว potential client ต้องมี identify ว่าใครเป็น target audience เอ่อโอ้โหมี consider expat ด้วย consider คนที่เกษียณแล้ว long term visitor เฮ้ยอันนี้มันแปลกๆนะ ถ้าอ่านอันนี้คือเขา เป็น target ที่ไม่แน่ใจว่า AI มันทำไมตอบอย่างนี้หนึ่งคือคนเกษียณ สองคือ long term visitor หมายความว่าเป็นคนต่างชาติเหรอ อันที่สามคือ expat อะ
อืม
ทำไมเขาให้ target กลุ่มนี้วะเออนี่น่าสนใจนะ มีความลึกลงมานิดนึง แต่เขาไม่ได้ให้เหตุผลนะ
อืม อ่า
เราไม่รู้ว่าทำไม ถ้าดู Copilot เนี่ย ยังไปอีกหนึ่งเลเวลมากกว่า Google Google ยังไม่มีค่อย
อืม ยังไม่แบบ
ไม่ค่อยไม่ค่อย specific เท่าไหร่
ครับ
มา Selling Insurance Obtain necessary license approval in Thailand อ่ะแน่นอนคุณต้องไปขอ license มี
ผมก็อยากขายเหมือนกัน
comprehensive business plan เรื่อง pricing strategy อืมมี sales tactic อันนี้ก็ค่อนข้างจะกว้างนะ partner with reputable insurance provider อ่ะก็คือไปเกาะกับคนที่มีอ่า insurance ที่มีชื่อเสียงทำให้ขายง่ายขึ้น build online platform user friendly ทำ เอส อี โอ
อืม
ทำ pay per click online marketing อ่ะนี่ก็เหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะเมื่อกี้คุณเชียร์ยี่ห้อไหน ผมมาผมมา Microsoft แล้วนะครับ
ผมว่าถ้าเกิดคำถามที่ผมว่าคิดว่า Microsoft น่าจะ ให้อะไรที่ลึกกว่า
แต่ไม่รู้ถูกหรือเปล่า แต่อย่างน้อยมี detail อะ
อืม
ไอ้สองเจ้านี้ไม่มี detail ผมให้ Copilot นะครับสำหรับ battle นี้อ่ะคุณคุณลองบ้างดิคุณเตรียมอะไรมา
โอเค จริงๆอ่าเดี๋ยวผมต้อง use case ที่สองเราจะลองแบบเป็น local language บ้างหรือว่าภาษาไทย
ภาษาไทยเหรอมามา
นะครับดูว่าในแต่ละเจ้าเนี่ยเขาสามารถ ตอบภาษาไทยได้ไหมอ่านรู้เรื่องหรือเปล่านะครับโดยโจทย์ที่เราจะทำวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของ text summarization นะครับก็คือเราจะให้มันอ่านบทความของ
อืม
Sunday เนี่ยก็อันนี้เป็นบทความเรื่องรถยนต์ อี วี เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงหรือเปล่านะครับทีนี้เนี่ยแบบบังเอิญว่าเดี๋ยวผมเนี่ยต้องมีไปประชุมกับหัวหน้าแล้วแต่ผมยังไม่มีเวลาอ่านเลย
อืม อืม
ผมให้ตัวของ เอ ไอ ทั้งสามตัวเนี่ยช่วยสรุปมาสั้นๆสรุปได้ครับ
ขอสรุปได้เหรอ
วิธีทำก็คือเราอะ
เสร็จกูดีเลย
ก๊อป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 ไปข้างหน้าเลยนะครับ
โคตรโคตรขี้เกียจ
แต่ว่าข้อข้อเสียก็มีนะครับที่น่าจะเห็นว่าเนี่ยโทเค็นอ่ะแบบหรือว่าแบบคำมันเยอะมากเลย
อืม
ถ้าเกิดเป็น AI ที่อ่า token context window ไม่เยอะมากบางทีมันอาจจะแบบลืม
อืม
ลืมข้อความบนๆไป
อ๋อ
โอเคทีนี้เรามาเริ่มกันที่ตัวของ Gemini ก่อน อ่า ช่วยขอบจองความเป็นภาษาไทยด้วยนะ ช่วยสรุป บทความ นี้
เดี๋ยวนะ e generative AI พวกนี้มัน
ให้หน่อย
รองรับภาษาไทยหมดเลยเหรอ
ใช่ครับอันนี้ผม
มันฉลาดจังวะ
อ่ะช่วยสรุปบทความนี้หน่อยก็คือก็แปะเทคยาวๆไป โอเค ไอตัวของอ่า Gemini ก็ก็จะกำลังแบบคิดให้แล้วว่าโอเคโอ้บทความยาวจังเลยอ่ะก็เขียนออกมาอยู่แค่นี้เลย บทความรถยนต์ไฟฟ้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงหรือไม่ ข้อดีของรถยนต์ไฟฟ้าปล่อยมลพิษทางอากาศน้อยกว่า รถยนต์ไฟฟ้าไม่มีท่อไอเสีย
เฮ้ย
หมายความว่ามีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไนโตรเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ประหยัดพลังงานเปรียบเทียบกับน้ำมันรถไฟฟ้าใช้น้อยกว่า
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ลดมลภาวะทางเสียง
ใช่
มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่พัฒนาอยู่เสมอก็คือตัวโปรแกรมเมอร์มันนี่แหละ
อืม ครับสรุปเลยรถไฟฟ้าเป็นมิตรสิ่งแวดล้อมมากกว่าน้ำมันยังมีข้อจำกัดเรื่องการผลิตและรีไซเคิลแบตเตอรี่
ก็มันฉลาดไหนดีวะ
น่ะมันมันก็อ่านรู้เรื่องอยู่นะ
ไม่ใช้ได้นะ
ใช่ไหมผมว่ามันก็ไม่แย่เลยสำหรับตัวของ Gemini ช่วยสรุปบทความนี้หน่อย
ตอนนี้มันเต็ม สองพัน แล้วนะ
อ่าใช่อันนี้อันนี้อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของ
Copilot
ไม่ต้องบอกของของ free user
ของ free use
ก็คือมันอาจจะแบบไม่ให้เราถามอะไรยาวมาก
อันนี้เสียเปรียบเพื่อนแล้วนะครับ Copilot
อืม
แต่เมื่อกี้ผมให้ภาษีคุณดีกว่านะครับแต่ถ้าคุณมาทำงานประเภทนี้ในเวอร์ชันฟรีก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่เป็นมิตรเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริงๆค่ะ
ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงมีประสิทธิภาพในการใช้งานสูง เมื่อกี้เห็นพูดถึงเรื่องนี้
จริงๆอันนี้เนี่ยผมว่ามันอาจจะ มีการเอาซอสอื่นๆเข้ามาปนด้วยคือคือมันเริ่มทำนอกเหนือหน้าที่แล้ว
อ๋อ
อันนี้ถือว่า
ดูดี
ดูดี <laughs> สำหรับผมสำหรับโจทย์เนี่ยถือว่าไม่ผ่านเพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะอาจอาจจะอยากให้มันสรุปแค่ในตัว context ของที่เราแตกไป
อ๋อเพราะมันไปอ๋อโอเค
อันนี้มันไปเอาที่เราไม่ต้องการมา
อ่า
ทีนี้เรามาลองดูตัวของ Claude กันโอเคบอกสรุปสาระของบทความเรื่องนี้รถยนต์ไฟฟ้า อี วี มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกรวมทั้งวงจรชีวิตน้อยกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแม้ว่าการผลิตแบตเตอรี่จะมีมลพิษบางส่วน
นี่นี่ใกล้เคียงกับอันแรกนะคือมีเรื่องการปล่อยก๊าซ
อืม
มีเรื่องการประหยัดพลังงานมีเรื่องมีผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมถ้าเป็นพวกแบตเตอรี่หมดอายุ
พลังงานสะอาด อ่าใช่ครับ มีเรื่องซื้อประกันรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นบทความจาก Sunday
แต่อันนี้ไม่ได้มีเรื่องโปรแกรมอันแรกมีเรื่องโปรแกรมที่มันพัฒนาได้ตลอดเวลานี้มีไหมเนี่ย
โปรแกรมเหรอครับ
อืมซอฟต์แวร์ของของรถเองอ่ะ
อ๋อเออนี้ไม่มีอาจจะตกหล่นไปนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวขอไปดูขอไปดู
อ๋อ
original หน่อยสิว่า original พูดถึงซอฟต์แวร์หรือเปล่า
เรื่องอ่าซอฟต์แวร์
โปรแกรม
ไม่มีแต่โปรแกรม ใช่นั่นแปลว่า Gemini ก็เอาความรู้ของตัวเองมาปนอยู่ในบทความเหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับเพราะฉะนั้นสำหรับโจทย์นี้เนี่ยให้ให้ Claude เลยทำในสิ่งที่เราต้องการแล้วก็ result ได้ตามต้องการ
บอกหนึ่งทำหนึ่งไม่ต้องทำสองก็ Claude ไป
ให้ Claude เลย
แต่ถ้ามาแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรนะหัวหมอหน่อยอ่ะ Gemini นะโอเคจบแล้ว อี พี นี้ฝากช่องหน่อยครับ
อ๋อก็ยังไงก็ฝากช่อง Sunday Thailand ด้วยนะครับตอนนี้เรามีคลิปมากมายเลยอย่างนี้ก็ อี พี ที่สามสิบเจ็ดแล้ว ใช่ใช่ไหม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ถ้าอยากจะซื้อประกันเรียนเชิญ easy sunday dot com นะครับใส่โค้ด
ครับผม
Sunday Thailand YouTube ลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งรถยนต์และสุขภาพวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Thanks God it's Sunday.
อาทิตย์นี้มีเรื่องเล่า